สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาต่อกันกับสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องของการหาค่าความจริงของประพจน์นะคะ ครั้งที่แล้วครูได้บอกไปแล้วว่าการหาค่าความจริงของประพจน์เนี่ยมีอยู่สอง สองแบบ แบบแรกก็คือโดยใช้ตาราง อันนั้นเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ การใช้โดยใช้ตารางเนี่ยจะใช้ในกรณีที่ประพจน์ย่อยไม่ได้บอกค่าความจริงมาให้ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ขอต่อจากเดิมก็คือเป็นเรื่องที่สอง เป็นการหาค่าความจริงของประพจน์ ในกรณีที่ประพจน์ย่อยเนี่ยบอกค่าความจริงมาให้นะคะ ในเรื่องของตรรกศาสตร์ก็ยังย้ำเสมอว่าคำตอบของเขาก็เป็นมีคำตอบแค่สองคำตอบคือจริงกับเท็จนะคะ ในประพจน์นั้นๆ ฉะนั้นครูจะไปดูใน หัวข้อเรื่องที่สองเลยในเรื่องของการหาค่าความจริงในกรณีที่สองนะคะ เป็นเรื่องของการหาค่าความจริงของประพจน์ในกรณีที่เราทราบค่าความจริงของประพจน์ย่อย ครูพูดเรื่องคำว่าประพจน์กับประพจน์ย่อยบ่อยๆนะคะ ประพจน์คือสิ่งที่ตอนนี้ประพจน์คือเป็นการกล่าวถึงประพจน์ที่มีการนำประพจน์ย่อยเนี่ยมาเชื่อมกันนะคะ เรียกว่าประพจน์ ซึ่งตัวที่อยู่ข้างในประพจน์นั้นเรียกว่าประพจน์ย่อยก็คือ P Q R S T อะไรประมาณนี้นะคะ เรียกว่าประพจน์ย่อย ฉะนั้น ในกรณีนี้ในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับประพจน์ย่อยที่เราทราบค่าความจริงมาอยู่แล้วนะคะ คือเป็นการบอกเลยว่า P เป็นจริง Q เป็นเท็จหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะคะ ไม่ไม่กล่าวถึงเรื่องของทฤษฎีหรือบทนิยามอะไร เพราะว่ากล่าวไปแล้วนักเรียนก็จะ ทำให้นักเรียนเข้าใจได้ยาก ฉะนั้นครูจะสื่อสารกับนักเรียนโดยการใช้ตัวอย่างในการอธิบายสิ่งที่ครูกำลังจะบอกนะคะ เมื่อเราทราบความจริงของประพจน์ย่อยเป็นยังไง ครูขึ้นตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งครูบอกว่า กำหนดให้ประพจน์ P ไปค่อยๆไปนะคะ ไปอย่างช้าๆประพจน์ P และ Q ประพจน์ P และ Q มีค่าความจริงเป็น จริง อันนี้บอกมาแล้วนะคะ P กับ Q บอกมาแล้วว่าเป็นจริง ฉะนั้นครูจะเอาค่าความจริงนี้ขอไปแทนไว้ข้างบนนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นจริงทั้งคู่ เขาใช้คำว่าและเนี่ยใช่ไหมคะ ทั้งสองตัวนี้เป็นจริงทั้งคู่ ต่อไป และประพจน์ R และประพจน์ S ประพจน์ R และ S มีค่าความจริงเป็นเท็จ ช่วงแรกๆครูจะมีการขีดเส้นใต้ให้ก่อนนะคะ บอกเลยว่า R ก็พูดเท็จ Q ก็พูดเท็จ ฉะนั้นครูขอใส่ค่าความจริงไว้ก่อนว่า ตอนนี้เราทราบค่าความจริงของเจ้าสองคนนี้แล้วนะคะ เป็นเท็จ จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ เราทราบค่าประพจน์ย่อยแล้ว ต่อไป เมื่อเอาประพจน์ย่อย ค่าความจริงของประพจน์ย่อยไปใส่ลงในประพจน์ที่กำหนดให้ เดี๋ยวเราไปดูผลที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะใช้วิธีการโยงเส้นนะคะ ในกรณีนี้ อ่ะ ประพจน์แรก P และนิเสธ P P และนิเสธ P เช่นเดิมค่ะ เวลาเราจะทำ เราจะต้องใส่ค่าความจริงของประพจน์ย่อยลงไปก่อน คล้ายๆกับกรณีนู้นเลย กรณีที่สร้างตารางแต่สร้างตารางจะต้องบอกทุกกรณีที่เกิดขึ้นในประพจน์นั้นๆ แต่ตัวนี้ทราบแล้วว่า P เป็นยังไง ตัว P ตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกันนะคะ ฉะนั้นค่าความจริงก็คือตัวเดียวกัน เวลาครูใส่ P ครูทราบแล้วเป็นจริง ครูก็ใส่ข้างล่างเลยค่ะ เป็นจริง ใส่แค่ตัวเดียวพอนะคะ ส่วน P ตัวนี้แล้วมีนิเสธอยู่ข้างหน้า แสดงว่าตัวบังคับคือนิเสธก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นจริงใช่ไหมคะ ตัว P เนี่ยเป็นจริง พอเจอนิเสธปุ๊บเขากลายเป็นเท็จ ครูเอาค่าของเขามาใส่ข้างล่าง โอเค แบบนี้เราได้ค่าความจริงของตัวประพจน์ย่อยออกมาแล้วนะคะ ต่อไปใช้วิธีการโยงเส้น โยงจาก โยงจากตัวนี้นะคะ มาตัวนี้ใช้วิธีการโยงเส้นแบบนี้ โดยให้ค่าคำตอบของเขาเนี่ยตรงกับตัวเชื่อม เชื่อมด้วยและตัวนี้เป็นจริงนะคะ แล้วตัวนี้เป็นเท็จ เชื่อมด้วยและ นักเรียนอย่าลืมเรื่องของตารางค่าความจริงที่เคยเรียนตั้งแต่ครั้งแรกๆนะคะ ถ้าและจุดเด่นของเขาก็คือต้องและทั้งคู่ เอ่อ ต้องจริงทั้งคู่ ถึงจะได้คำตอบเป็นจริง แต่ตัวนี้ไม่ใช่ คำตอบก็เลยเป็นเท็จ นี่คือคำตอบของเรา ก็จบแล้วนี่ในเคสง่ายๆ กรณีง่ายๆ ให้นักเรียนเข้าใจก่อนนะคะ สิ่งสำคัญที่จะสามารถทำเรื่องนี้ได้ก็คือ เอ่อ ค่าความจริงของประพจน์ย่อย ต้องตรงตามที่เขาบอกมา และที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ ตัวเชื่อม ความสำคัญของตัวเชื่อม ความหมายของตัวเชื่อมนะคะ สี่ตัวเชื่อมนั้นคืออะไร นิเสธเราจะเจอบ่อยๆ ฉะนั้นนิเสธจะเป็นการบังคับค่าของตัวนั้น อันนี้นักเรียนค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ครูตอบแล้ว P และ not P not P P และนิเสธ P มีค่าความจริงเป็นเท็จ เอาง่ายๆก่อนนะคะ ฉะนั้น ดังนั้นคำตอบของตัวนี้มีค่าความจริงเป็น ข้อนี้ก็จะตอบแค่ตัวเดียว มีค่าความจริงเป็นเท็จ แตกต่างจากตารางพอสมควร ถ้าตารางจะต้องตอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่กรณี แต่ถ้าเป็นค่าความจริงที่บอกค่าความจริงของประพจน์ย่อยมาเนี่ย ก็ตอบได้แค่ตัวเดียว คำตอบนั้นจะจริงกับเท็จเท่านั้นนะคะ แต่เราจะต้องตอบอย่างมีเหตุผลด้วย ต่อไป ข้อต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองกำหนดเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆดูไปนะคะ กำหนดประพจน์ P และ Q มีค่าความจริงเป็นจริง ครูยังใช้โจทย์เดิมอยู่นะคะ ใช้ตัวกำหนดเดิม แต่ถามตัวใหม่นะคะ เป็นจริง แสดงว่า P ก็จริง Q ก็จริงเช่นเดียวกัน และประพจน์ R และ S มีค่าความจริงเป็นเท็จ ครูก็เอาไปทดไว้ก่อนค่ะ เป็นเท็จ บางคนเก่งแล้วก็ไม่ต้องทดละ รู้อยู่แล้วนะคะ ครูใส่ให้ดูก่อนว่า เวลาเรากลับไปดูเราจะได้เห็นภาพชัดเจนว่า อ๋อ ตัวนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ ข้อนี้ใส่ค่าความจริงของประพจน์ย่อยลงไปก่อน P ตัว P ตัวนี้ก็ไปเทียบกับข้างบน อ่ะ เหมือนกันใส่เลย ใส่จริง R R ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันก็ใส่เป็นเท็จ ส่วน S เหมือนกันก็เป็นเท็จ อ่า นี่คือค่าความจริงของประพจน์ย่อย ต่อไปหลักการการจับคู่การหาค่าความจริงก็เหมือนเดิม นักเรียนจะไม่สามารถเอาตัวนี้กับตัวนี้มาคู่กันได้เลย เพราะเหตุผลเราจะต้องกระทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ฉะนั้นครูขอทำในวงเล็บครูก็โยงเลยค่ะ เชื่อมลงมา อ่ะ แบบนี้ เชื่อมลงมาปุ๊บเราก็ใส่ค่า โยงค่าความจริงให้ตรงกับตัวเชื่อม เชื่อมด้วยหรือตัวนี้หรือนะคะ เอ่อ จุดเด่นของหรือก็คือ เท็จทั้งคู่เป็นเท็จ เท็จทั้งคู่เป็นเท็จที่เหลือเป็นจริงหมด ฉะนั้นอันนี้ตรงประเด็นประเด็นที่เรา จำมานะคะ ก็เป็นเท็จหรือเท็จทั้งคู่ พูดโกหกทั้งคู่ก็เลยเป็นเท็จ ฉะนั้นครูได้คำตอบของวงเล็บแล้วค่ะ เอาไปโยงต่อกับฝั่งนี้ ครูก็จะโยงแล้วให้ปลายแหลมๆเนี่ยมันตรงกับตัวเชื่อมนะคะ เพราะว่าเป็นการบอกคำตอบของเขา อ่า ครูก็จะพยายามให้มันตรงเนาะ โอเค ให้ตัวเชื่อมกับตัวนี้ตรงกัน โอเคนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าแล้วถ้าจริง หน้าจริงหลังเท็จ เราท่องบ่อยๆเลย เราเจอบ่อยๆ ถ้าแล้วมีกรณีเดียวที่เป็นเท็จก็คือ หน้าจริงหลังเท็จ ตัวแรกพูดจริง ตัวหลังพูดโกหก คำตอบก็จะเป็นเท็จ ที่เหลือก็จริงหมดเลย ไปเจอเคสอื่นที่เป็นถ้าแล้วก็จริงหมดเลย เห็นไหมว่าถ้าเราแม่นตาราง เราจะทำให้เราไวขึ้นคล้ายๆกับเราท่องสูตรคูณเลยค่ะ เวลาเราทำเรื่องการคูณการหาร ถ้าเราท่องสูตรคูณได้เร็ว เราก็จะได้คำตอบได้เร็วเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแบบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า อันนี้ก็ไม่ทันละใช่ไหมคะ ฉะนั้นครูก็บอกเทคนิคการมองตารางนี้ การจำตารางนี้เพื่อให้นักเรียนจะได้หาคำตอบได้ไวขึ้นนะคะ ฉะนั้นคำตอบก็จบแล้ว วงกลมไว้ อ่า สัญลักษณ์ของครูคือวงกลมแล้วบอกว่าเนี่ยคือคำตอบของเรา ตัวอื่นเราจะไม่วง เดี๋ยวมันจะงงนะคะ ครูจะงงเฉพาะ ครูจะวงเฉพาะที่เป็นคำตอบของเราเท่านั้น ฉะนั้นข้อนี้ครูก็ตอบเป็นเท็จตัวเดียว จบแล้ว ตัวอย่างที่สอง คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เน้นความเข้าใจ ต่อไป ตัวอย่างที่สาม จำได้ว่าตัวกำหนดยังคงเหมือนเดิม ประพจน์ P และ Q มีค่าความจริงเป็นจริง ครูก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะคะ จริงทั้งคู่ และประพจน์ R และ S มีค่าความจริงเป็นเท็จ ก็ใส่เท็จทั้งคู่ เสร็จแล้วเอาค่าความจริงพวกเนี้ยไปวางให้ตรงกับประพจน์ที่เขากำหนดให้ประพจน์ย่อย ในนี้มีประพจน์ย่อยคือ P ประพจน์ย่อย R ประพจน์ย่อย Q ส่วน P ตัวนี้ตัวเดียวกับตัวเดิม แต่มีนิเสธเป็นตัวบังคับ ใส่เลยนะคะ P เป็นจริง R เป็นเท็จ Q ก็เป็นจริง P ตัวนี้เคยเป็นจริงทดไว้ก่อนนะคะ เวลาใส่ค่าความจริงนักเรียนจะมาใส่เท็จตรงนี้ไม่ได้ ต้องใส่ให้ตรงกับตัวบังคับ ฉะนั้นนิเสธตัวนี้ก็เลยเป็นเท็จ โอเค เสร็จแล้วสิ่งที่จำเป็นในขั้นต่อไปก็คือจะต้องดูให้ออกว่าใครควรคู่กับใครก่อน ห้าม ห้ามข้ามเส้น ต้องรู้ว่าใครควรคู่กับใคร ค่อยๆไปทีละสเต็ปนะคะ ฉะนั้นข้อนี้มีวงเล็บครูไปพิจารณาในวงเล็บนี้ก่อน ในวงเล็บใหญ่ก็ยังมีวงเล็บเล็ก แสดงว่าเราทำในวงเล็บก่อนวงเล็บเล็ก เชื่อมด้วยและ นักเรียนรู้ละ ส่วนใหญ่นักเรียนรู้ละ เชื่อมด้วยและ อันนี้ต้องเป็นเท็จแน่ๆ เพราะว่าเชื่อมด้วยและต้องจริงทั้งคู่ถึงจะจริง ใช่ไหมคะ ต่อไปสเต็ปนี้ออกจากวงเล็บได้แล้ว เอาวงเล็บไปคู่กับเจ้าตัวนี้ ก็เชื่อมเหมือนเดิมค่ะ ใส่โยงโยง เส้นโยงเหมือนเดิม และให้คำตอบนี้ตรงกัน เครื่องหมายถ้าแล้ว ตัวนี้ถ้าแล้ว ถ้าพูดโกหกแล้วไปพูดจริง โอ้ไม่มีปัญหาเลย เพราะครูจำมาว่าหน้าจริงหลังเท็จเท่านั้นถึงจะเป็นเท็จ แสดงว่าไอ้นี่เป็นจริง อ่ะ ยังไม่จบ ในวงเล็บนี้ใหญ่ๆนี้ วงเล็บใหญ่ทั้งหมดนี้นะคะ เราได้คำตอบมาแล้วว่าเป็นจริง ฉะนั้นไอ้ตัวนี้แหละจะต้องเอาไปสู้กับตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็โยงเหมือนเดิมค่ะ โยงลงมา เชื่อมด้วย เชื่อมด้วยและ เชื่อมด้วยและ เชื่อมด้วยและปุ๊บ สติของเราจะบอกเลยว่าถ้าและต้องเห็นจริงทั้งคู่ถึงจะจริง แต่เราไม่เห็นแบบนั้นเลย เราไม่เห็นแบบนั้น ไม่ต้องคิดอะไร มันไม่จริงมันก็ต้องเป็นเท็จ ฉะนั้นครูจบแล้ว ถือว่าจบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในวงเล็บเราได้คำตอบ เอาคำตอบในวงเล็บไปจับคู่กับอีกฝั่งนึง คือมันจบแล้วนะคะ คำตอบนี้ก็เลยตอบเป็นเท็จ อ่า ง่ายๆ ใช่ไหมคะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างก่อนที่จะจบนะคะ แล้วจะสามารถฝึกฝนได้ในแบบฝึกหัด คลิปนี้พยายามที่ในแบบในแบบฝึกหัดจะพยายามจะเช็คก่อนว่าคำตอบว่าโจทย์หายไปหรือเปล่านะคะ อาจจะมีความผิดพลาดอะไรเล็กน้อย ต่อไป ขอไปดูตัวอย่างที่สี่ มีการเปลี่ยนโจทย์ เปลี่ยนตัวกำหนดนะคะ ไปดูเลย อาจจะยาวนิดหน่อยแต่ว่าประพจน์ของเรามีไม่เยอะ มี พี คิว มี P มี Q มี R สาม ประพจน์ย่อยเท่านั้น แค่มีวงเล็บเยอะเท่านั้นเอง ครูบอกแล้วว่าค่อยๆเช็คไปทีละวงเล็บใหญ่ลงไปเล็กก่อน เล็กแล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูเลย กำหนดให้ประพจน์ P เป็นจริง อ่า P เป็นจริงนะคะ Q และ R เป็นเท็จ ใส่เลย เป็นเท็จทั้งคู่ แค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปเช็คว่าใครเหมือนเจ้าตัวนี้ เอาค่าความจริงไปใส่ ไปใส่สีแดงไปใส่ข้างล่างนะคะ ทีละตัว P เป็นจริง R เป็นเท็จ Q เป็นเท็จเช่นเดียวกัน R ตัวนี้ก็เป็นเท็จครูจะไปไวหน่อยเพราะครูมองข้างบนคู่กันมา เสร็จแล้ว P เคยเป็นจริงนะคะ เจอนิเสธปุ๊บเป็นเท็จทันที Q Q ตัวนี้ก็เหมือนเจ้าตัวนี้ก็เป็นเท็จ ใส่ให้ตรงกับประพจน์ย่อยไปก่อน แล้วก็ P ตัวนี้ก็เป็นจริง โอเค ค่อยๆไปทีละวงเล็บนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอเองว่าใครควรจะคู่กับใคร ต่อไป วงเล็บแรก คุณดูวงเล็บแรก วงเล็บใหญ่นี้นะคะ วงเล็บใหญ่ประกอบด้วยสองเล็บย่อย ฉะนั้นเราจะต้องคิดว่าคำตอบของเล็บย่อยสองเอามาสองตัวนี้ออกมาก่อน เชื่อมเลยนะคะ เชื่อมด้วยหรือ เชื่อมด้วยหรือ มีกรณีเดียวคือต้องเท็จทั้งคู่ แต่เราเจอไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เราก็ต้องเป็นจริง ถ้าเป็นเท็จทั้งคู่ถึงจะเป็นเท็จใช่ไหมคะ แต่เราเจอมีจริงขึ้นมาหนึ่งตัว คำตอบเป็นจริงได้ ต่อไปอยู่ๆเราจะไอเนี่ยไปโยงกับตัวอื่นไม่ได้เห็นไหมคะ ไอ้นี่ล็อกด้วยวงเล็บอยู่ เราล็อกด้วยวงเล็บ ฉะนั้นจัดการในวงเล็บให้ครูก่อน โยงลงมาเลย บนเครื่องหมายถ้าแล้ว ถ้าแล้วจะมีเคสเดียวที่เป็นเท็จคือหน้าจริงหลังเท็จ กรณีนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ปุ๊บเป็นจริงเลย โอเค นะคะ เสร็จแล้วรวบสองตัวนี้รวมกัน เพราะว่ามีเครื่องหมายอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้ทำ เชื่อมด้วยแหละ ครูรวบเลยนะคะ คำตอบของเล็บนี้ได้เป็นจริงและจริงก็จริงตัวนี้สวยมาก จริงและจริงได้จริง จบก่อนวงเล็บแรก ไปวงเล็บหลังค่ะ วงเล็บหลัง วงเล็บหลังเช็คดีๆ อยู่ๆจะทำตัวนี้เลยไม่ได้ ตัวนี้ไปโยงปุ๊บไม่ได้ ต้องมีสตินะคะ ทำในวงเล็บก่อน ที่เตือนเพราะว่ามีคนทำแบบนี้นะคะ ที่เคยเรียนรู้กันมา ทำนี้ก่อนนะคะ เชื่อมด้วย เครื่องหมายถ้าแล้ว เครื่องหมายถ้าแล้วจำได้ไหม หน้า หน้าจริงเท่านั้น ไอ้นี่โผล่มาเท็จปุ๊บ ไม่ใช่ เป็นจริงเลยค่ะ ถ้านักเรียนงงนักเรียนกลับไปดู วิดีโอแรกๆนะคะ ในเรื่องของตรรกศาสตร์จะมีตารางค่าความจริง บางคนจดไว้แล้วนะคะ ต่อไป เอาเจ้าสองตัวนี้มาเชื่อมกัน มาเชื่อมกันบนและ บนและ และยอมรับได้ก็ต่อเมื่อ คำตอบสองอันนี้ต้องเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะได้จริง แสดงว่าไอ้นี่เป็น เท็จ อืม ครูได้วงเล็บใหญ่สองได้คำตอบสองวงเล็บใหญ่มาแล้ว อยู่ๆเราจะตอบแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เนาะ เรายังเหลือ ตัวเชื่อมอีกหนึ่งตัวเท่านั้นเอง ตัวสุดท้ายนี่คือคำตอบของเราละ ก็โยงต่อเลย พยายามให้มันตรงนะคะ ปึ๊บ ตรงมานี่ ก็ต่อเมื่อตารางก็ต่อเมื่อมันจะแบบโชว์ใน ความคิดของเราทันที ปิ้งขึ้นมาปุ๊บ ก็ต่อเมื่อ เจ้าตัวนี้ยอมรับได้ก็ต่อเมื่อต้องพูดเหมือนกัน พูดจริงก็ต้องพูดจริงเหมือนกัน พูดโกหกก็ต้องพูดโกหกเหมือนกัน แต่เคสนี้ ไอ้นี่พูดจริง วงเล็บเนี้ยพูดจริง อีกวงเล็บหนึ่งพูดโกหก แสดงว่าไม่ได้ คำตอบก็เลยเป็น เท็จ เรียนคณิตศาสตร์อย่างไรให้มีเหตุผลนะคะ เป็นคนมีเหตุผลเสมอ มี ตัวรองรับในเหตุผลของเราเนาะ คราวนี้ตอบเป็นเท็จก็จบแล้ว อันนี้คือตัวอย่างของการหาค่าความจริงของประพจน์ในกรณีที่เราทราบประพจน์ย่อย เป็นเรื่องที่ สนุกแล้วก็ ง่าย เพราะอะไร เพราะว่ามันมีตัวกำหนดคุมของเราอยู่แล้วว่าเราพูด เราไม่ได้พูดแบบลอยๆ เราพูดอย่างมีเหตุผล เพราะเรามีตารางที่จะบอกแล้วว่า เนี่ย เราพูดถูกนะ เราตอบถูกนะ อะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นวันนี้ ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ